สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ คอนเสิร์ตเลิกแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แบงค์ สวัสดีพี่ตัน เฮ้ยมานขนาด ที่ผู้หญิงแดนตอนนี้กำลังฮอตเลยลง YouTube ไปนี่คนเบิ้งมาคัก
ใช่ไหมครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเบิ้งเรื่อยๆนะครับผมว่าของเหรียญหลายแห้งเต็มรถเลยตอนนี้ครับ
ครับ ครับ เลยสุดยอดเลยนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องครับทั้งเกาะลอยศรีราชานะครับมื้อนี้ เอ้ยมีแต่สวยๆพุ่น ค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ำนี้เจอกันที่บางพลี นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ พ่อโจเห็นก็ยิ่งปลื้มใจหน่อยเนาะ
อุ้ยชุดดำคนนั้นอ่ะ เรียกไม่ทันอ่ะ ตัวโจคือประมาณ
พ่อโจเราบ่สบายครับ
อ๋อไม่เจอเลยไม่ได้แต่เสียง
ครับ
น้องชุดดำคนที่ชุดดำอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะอยากถ่ายรูป น่าคนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวน้องเปลี่ยนชุด ครับไปทั้งหลังก็ได้ดิ ไปทั้งหลังไปทางหลังก็ได้ โอ้ พี่น้องทั้งศรีราชานะครับ
มันว่าครับมันว่าดิ
ไปไหนพ่อต้น
สวัสดีครับเจนนท์ครับโอ้ยมัวนไหล
โอ้สวัสดีคร บ มวนเนาะ
วันคนสิบ่หลายไหมเจนนท์
เออ ว่ามันคนสิบ่หลายเนาะอาญาคือเขา
คน อาญาเต็มตัวผมมีหมองยืน
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับผม ลูกสาวกำลัง อยู่กับ FC อยู่ครับทุกคน กับกล้อง
ไม่ได้
ตัวกลางอะไรครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ให้มันเบิ่งช่องแท้โหลด มันมีช่อง
บอสโจไม่สบายครับบอสโจกลับแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับผมหลายมือแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม พ่อการสวัสดีครับ
ช่วงนี้ไม่ว่างนะครับกำลัง
ทำอะไรอยู่หาเงินจ่ายค่าหมอลำ
ได้หรือยัง
ป้าทีมงานบอกกันใช่แม่ก็เสือเลี้ยงอ้อยห้อยงามแท้
ย่างไปตั้งแต่มีแต่การใช้ พ่อโจกลับ พ่อโจไม่ไหว พรุ่งนี้มีแนวโน้มถ้าไม่ไหวเหมือนวันนี้จะไปให้น้ำเกลือมาสัก
ป้าไปหลังเวทีโจต้องฉีดยาเพิ่ม
พรุ่งนี้ไปเจอกันที่บางพลีนะครับ เอาให้สนามแตกไปเลยพี่น้องครับ
เขาโดนกลับบ้านไหม
เขาไม่ได้เอาเครื่องอาบน้ำมาเลย
แต่ว่าซื้อใหม่ก็ได้อยู่นะ
<laughs> แค่สบู่เองกันเหรอ
แม่จะเทนไหม พ่อหนูยืมปากกาเราสามารถโพสต์เฟซบุ๊กเนาะแล้วก็แท็ก
เอาไปเลย
มึนยี่หลี
ว้าว
ว่าหัน80%บัดนี้นี่เหลือ 8%บัดนี้ ลูกเจ้า
เพราะว่าเมื่อกลางวันนี้ น้องไปถ่าย ฟีดดิ้ง
ดีหน่อยมัน
เหรอ
ดีหน่อยมันลมมันไม่ค่อย
อันล่มนี่แหละเห็นมามากเลยผมหนามา จะแปลงร่าง
คันพ่อโจบ่อยู่ใกล้เดี๋ยวถามหารถครับ น้อง
เอาเป็นหยัง สิจบคลิปกับหันหน้า
เดี๋ยวยี่หาวอีกแล้ว
กันซื่อๆเด้อว่ะ
โอ้พ่อต้นคือกรีดการดแต่ว่าทั้งคุณแม่พ่อต้นแม่ ผู้ใดได้ก้งโก้ให้หอมแม่ ผู้สาวหอมแม่ผู้นั้นแม่
ใหญ่มุมซะเนาะเดี๋ยว คนที่เราเขากินการฟัง
อันนี้กะกี้นะติล่ะพ่อ
ย่านแพ้พ่อต้น
ต้นเก็บเรียบแล้วท่านนั่น ไปไปแล้วเด้อ ไปทาง
ไปพร้อมกันเดี๋ยวไปแยกกันอยู่นู่น พ่อไม่ได้เอาแนวอาบน้ำมา ไม่ได้ มานะ สวัสดีครับลูกเป็นยังไงหมานไหมวันนี้
พ่อหมานอยู่ค่ะขอบคุณ กำลังใจหน้าเวทีได้หลายอยู่ครับ
บักลาไปนอนใส่มือนี่
ไปใกล้ๆงานเลยครับพ่อ
อ๋อ ไปพูดละไปห้องพ่ออยู่ในกรุงเทพ ไปพ่อไปก่อน สวัสดีครับ พัดยกหลังเองอ่ะ เออน้องยกไหม เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับ